อิดมึงต้องรีบทำเกม
Hold up.
ล็อกล็อกไปเลย
ได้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 
เดี๋ยวตายยังกลับไปเลยกลับไปเลย รอแล้วรอแล้ว
อย่า
ในในบนหลังคา ว่า ไม่กี่ตัวเองวะ
แปดเก้าตัว
ยี่ถ้าถ้ามันไม่มากไม่เอาทนายลงหรอกไอ้สัตว์คิดง่ายๆ มันเตรียมล้อมแล้ว
ไอ้เหี้ยร้านจอดรถแม่งก็มาพวกเดียวกันด้วยไอ้สัตว์
ไม่เห็นมิดลงหรือเปล่า
แตกหนึ่ง
ไม่เห็นมิดแต่เดี๋ยวเออมันเลยลงกัน
แตกสอง
เข้ามา ระเบิด
โอ้ยไอ้เหี้ยตายเลยหลังบ้าน
เต็กตาย
ตายเลย
โอ้โห ทางหลังบ้านแม่งมีที่โดดไว้เกมหลังบ้านไว้เกม กูว่าอยู่ แม่งมายังไง หน้าบ้านเข้าแล้ว
แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ตายห้าตายห้าแล้วตายห้าแล้ว ตายหนึ่งเทคตาย